บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากพิธีพระราชทานตราตั้งครุฑผ้า บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน หนังสือตราตั้งพระราชทานได้ปรากฏหลักฐานที่อ้างถึงได้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแก่ผู้ประกอบธุรกิจการค้า ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้สอยในกิจการของราชสำนัก ตราครุฑผ้าเป็นตราตั้งห้างที่ได้รับพระบรมราชานุญาต เป็นประดุจเอกสารรับรอง ประหนึ่งว่า ห้างร้านที่ได้รับพระราชทานตราตั้งนั้น เป็นห้างร้านบริษัทที่มีความมั่นคง ประกอบการค้าด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความจงรักภักดีในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในครั้งนี้ บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานตราตั้งครุฑผ้า เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยนายเจริญสิริวัฒนภักดี รับมอบจากนายแก้วขวัญวัชโรไทย เลขาธิการพระราชวัง ยังความปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อม แก่กรรมการผู้จัดการ และพนักงานบริษัท Thaibeverage ทุกคนไทยเบฟขอบันทึก พิธีพระราชทานตราตั้งครุฑผ้า บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน